นี่เจ้าพฤหัสน้อยนะครับ
สวัสดีครับน้อง เป็นไงบ้างน้องเกมการชกวันนี้ดูเหมือนไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยครับที่
เป็นเพราะอะไร
ไปซ้อมมา
เราเห็นว่ารู้ตัววันเดียว
ครับรู้ตัวด้วยครับ
แต่ทำไม
แล้วก็ซ้อมตลอดอยู่ครับซ้อมตลอด
ซ้อมมาตลอด
ครับช่วยปั๊บเป็นเป็นตรงใจครับ
อืมเชื่อปั้มเพชรธงชัยก็เลยทำให้
ครับ
ต้องอยู่ค่ายตลอด คิดไหมว่าเกมจะออกมาง่ายแบบนี้
ไม่คิดเหมือนกันครับนึกว่าเขาแข็งครับ
อ๋อเขาก็เจอลูกนิมิตเจออะไรมา
ครับเจอของแข็งมาเหมือนกันครับ
แต่ว่าเกมวันนี้มันเข้าทางเราหมดเลยเป็นเพราะอะไรครับ
วางแผนมาด้วยครับครูอีทใจสอนครูหนุ่มแล้วก็เสียไก่เสียตั้มครับ
อืม
ไม่อยากให้ทำให้ผิดหวังเหมือนไฟต์ก่อนครับ ที่แพ้เพชรศิริชัยครับ
เกี่ยวกับความใหญ่ความยาวของร่างกายเราด้วยไหม
ครับ
เขาบอกถ้าเกิดน้ำหนักเท่าขออีกทีแต่ถ้าเกิดปล่อยปล่อยแบบนี้แกไม่สู้แล้วเรามีความคิดเห็นไงบ้างอะน้อง
ได้หมดครับ
ถ้าน้ำหนักเท่า
โอ้ยน้ำหนักเท่ากันของผมก็ร้อยสามห้าสามหกแล้วสามหก
อืม ถ้าร้อยสามสามได้ไหมแกบอกอยู่ว่าถ้าเกิดร้อยสามสามน่าจะมีอีกสักไฟต์
โอ้ ไม่ได้
บอกร้อยสามสามไม่ได้นะ
ครับไม่ได้ครับ
อืม
ถ้าร้อยสามหกสามเจ็ดมาเลยครับ
เมื่อกี้เห็นขึ้นไปรับรางวัลพิเศษเท่าไหร่ครับเมื่อกี้นี้
ได้หมื่น
คนละหมื่น
คนละหมื่นแล้วก็เสียโอ๊ตอีกหมื่นเดียวครับ
อ๋อโอเคครับ
เป็นไงถือว่าพอใจผลงานของตัวเองไหมวันนี้
ยังไม่พอใจเท่าไหร่ครับ
ตรงไหนอะที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขอะครับ
เรื่องยืนระยะอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อยืนระยะ
จังหวะ
ยังตกใจอยู่ครับ
จังหวะที่โดนหมัดตอนนั้น เรารู้สึกไง
ตกใจนิดๆครับ
คิดว่าชนะเขาเขาตอนไหน
อะไรครับ
คิดว่าชนะเขาตอนไหน
ลูกเตะครับ
ยกสี่
ลูกเตะ
จังหวะไหน
เตะครับ
แข้งซ้ายเลยใช่ไหม
แข้งซ้ายล้วนๆครับ
ตรงนี้ได้ไหมที่ทำให้เราว่าน่าจะเป็นจุดที่นำพาให้เราชนะวันนี้
ใช่ครับ
อืมเต็ม
พี่น้องพี่น้องแฟนมวยถามมาเยอะเลยว่าเรานี่เป็นมวยสร้างของพิสิทธิ์ปากพนังไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นเป็นมวยสร้างเลยนะ
ครับ
ปีนี้เราอายุเท่าไหร่เนาะ
อายุยี่สิบเอ็ดครับ
วันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากฝากถึงใครบ้างอะเนาะ
ฝาก ฝาก ขอบคุณพี่เสี่ยตั้มเสี่ยไก่แล้วก็ครูอีทแล้วก็พี่หนุ่มนะครับผมวันนี้ผมทำเต็มที่แล้วครับ
ครับ
ไม่อยากทำให้เสี่ยตั้มผิดหวัง
โอเคครับวันนี้ก็ทำสำเร็จก็ยินดีด้วยครับกับชัยชนะครั้งนี้ครับน้อง ขอบคุณมากครับ
ขอแสดงความยินดีกับเจ้าพฤหัส
น้อง
ครับ
เกมมันเป็นไงบ้างอะน้อง
ก็โดนเตะซ้ายเยอะไปหน่อยครับ
โอ้แต่ก่อนอื่นก็ต้องชื่นชมหัวใจเลย
ครับ
เดินยันวินาทีสุดท้ายจริงๆ
ครับ
เกมมันมันดูไม่ไม่เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้เลยหรือว่ายังไง
ครับมันเสียช่วงด้วยครับ เวลาจะต่อยมันก็เสียโดนเขาดักแทง
เกี่ยวเกี่ยวกับรูปร่างช่วงชกของเขาที่ยาวกว่าด้วย
ใช่ครับ
ทำให้เรานี่เข้าถึงตัวลำบาก
ครับ
แต่ว่าเราก็พยายามจะเร่งเร่งมาเหมือนกันนะ
ครับพยายามสุดแล้วครับ
พยายามจะเกือบจะแซงกันแต่ว่าความใหญ่ความยาวของพระลานน้อย
ใช่ครับ
แล้วพระลานน้อยเข้ามาเป็นไงบ้างอะน้อง
ก็มาดีอยู่ครับ เตะซ้ายแรงอยู่ครับ
อืม ตรงไหนตรงไหนครับที่ทำให้เป็นจุดเปลี่ยนของเกมเลยน้องคิดว่าวันนี้
ก็วงในครับ ผมสู้วงในไม่ได้ครับ
เล็ก
เล็กไปครับ
อืมมันมันชกน้ำหนักใหญ่ไปไหมหรือว่าไง
ตัวใหญ่ครับปกติผมต่อยร้อยสามสามครับ
แล้ววันนี้ปล่อยร้อยสี่สิบกว่าเลย
ครับ แต่ว่าปล่อยปล่อยต่อยทั้งคู่ครับ
เป็นเพราะ เป็นเพราะอะไรถึงปล่อยต่อยขึ้นมา
ก็มาแทนครับ
รู้ตัวกี่กี่ วันเดียว
โอ้รู้ตัวเมื่อวานตอนเย็นครับ
อ๋อ รู้ตัวปุ๊บแล้วก็ปล่อยมาต่อยเลย
ใช่ครับ
ถ้าเกิดมีโอกาสอยากแก้มือไหม
อะไรนะครับ
มีโอกาสอยากแก้มือล้างอายอีกครั้งไหม
ก็น่าจะต่อยไม่ได้ครับ เพราะว่าสูงเกินไปครับ ตัวใหญ่เยอะครับ
แม้ว่าน้ำหนักเท่า
ถ้าน้ำหนักเข้าก็ยังมีครับ
ถ้าน้ำหนักเท่าก็พอได้ลุ้นอยู่แต่ถ้าปล่อยแบบนี้ไม่ไม่สู้แล้ว
ครับไม่ไหวครับ
ใหญ่เกินไป
ครับ
วันนี้มีอาชีพบล็อกเท่าไหร่รู้ไหม
ก็อาชีพแสนสองครับ แต่ว่าทำไม่ได้ครับ
พยายามจะทำเต็มที่เลย
ครับเต็มที่แล้วครับ
แต่ว่า โดยรวมพอใจผลงานไหมที่ที่ไม่ต้องผลแพ้ชนะไม่ต้องพูดถึง
ก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ครับ เพราะว่าบังแข้งซ้ายไม่ได้ครับ
อ๋อ ตรงนี้มันที่ทำให้เราต้องกลับไปปรับปรุง
ใช่ครับ
ก็ทำพยายามทำเต็มที่แล้ว
ก็เต็มที่แล้วครับ
แฟนๆคำคอมเมนต์ให้กำลังใจเราเยอะเลยน้อง
ครับ
ฝากถึงคนที่ติดตามเชียร์เราหน่อยครับ
ก็ขอโทษ FC ด้วยครับ ไฟต์หน้าผมจะทำให้ดีกว่าเดิมครับ
วันนี้ก็ทำเต็มที่แล้ว
ครับ
เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับน้องครับผมครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ